มันเป็นยังไงฮะ
ก็ รถเนี่ยสองคันเนี่ย
คันนี้
ใช่ มาจากฝั่งเนี่ยทางบ้านหานเนี่ย
ครับ
แล้วก็เข้ามา ปุ๊บเขาจะเลี้ยวใช่ไหมมันสลับไงแล้วคันนี้ก็มาชน
ครับ
ก็ไปหมดเลย
คันไหนมาก่อน
รถมอเตอร์ เนี่ยคันเนี้ยคันหน้าเนี่ย
รถมาเลใช่ไหมคันนี้
ใช่รถมาเลยครับ
อ๋อเข้ามาทางนี้จอดเข้ามาทางตรงที่เขาติดไฟแดงอะครับ
ใช่ ใช่ครับผม เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดเต็มอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วก็ มาเลพรุ่งนี้แล้วก็คันนี้มาชนรถมาเลอีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วรถคันนี้จะเลี้ยวไปทางนู้นหรือมาทางนี้
รถเขาจะ รถเขา รถเขาจะเลี้ยวไปฝั่งบิ๊กซีอะครับ
ครับ
อ่า
อ๋อแต่ว่า
จะเลี้ยวฝั่งบิ๊กซีแล้วก็เขา เสียหลัก
มาเลเสียหลักรถมาเลเสียหลักก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่แล้วก็มาทีนี้ก็ไปทั้งแถบเลย
คนเจ็บกี่คนที่พี่เห็นเมื่อกี้
ฮะ
ที่ตอนชนนั้นรถจอดนี่เต็มเลยไหม
ใช่ครับมอเตอร์ไซค์จอดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมอเตอร์ไซค์
กี่คนได้ประมาณ
ประมาณ น่าจะ6-7คนได้อะครับผม
อ๋อ
จอดข้างหน้านี่เลย
แต่ไม่มี เจ็บมากใช่ไหมเจ็บหนักไหม
ก็มีคนเจ็บอยู่ครับเจ็บ เมื่อกี้พาไปโรงพยาบาลแล้ว
เขาพาไป บางส่วนใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ประมาณ7-8 คน
ไม่คนเดียว
อ๋อคนที่หนักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมอีก
อ๋อแต่ว่าคนที่เจ็บเล็กน้อย
ส่วนที่เหลือก็คือไม่เป็นไรครับ
อ๋อแต่เจ็บเล็กน้อย7-8 คน
ครับผมครับ
คนใช่ไหม อ๋อมันเป็นยังไงครับตอนเลี้ยวผิดหรือว่ายังไงมันรถมันเสียหลักหรือว่ารถมันลื่นหรือว่ายังไง
ว่าสีเขียว ว่าจะเข้าที่นี่หาดใหญ่สีเขียวตามมาเขามาชนเรา
อ๋อ อ๋อเฮียจะเลี้ยวแต่ว่ารถคันนี้มาชนใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ ใช่
อ๋อ
ว่าจากตรงนี้จากสงขลา แล้วเวลา เขา
อ๋อรถปาเจโร่ชนท้ายรถเฮียใช่ไหมหรือว่ายังไง
เขามาชนเรา
อ๋อ
ชนที่นี่
อ๋อขับตีคู่กันมาใช่ไหม หรือว่าไม่มั่นใจ
ว่ามาที่นี่ ไฟเขียวไฟเขียวเขามาจากตรงนั้นตรงมา
อ๋อ
ก็ชน
อ๋อเฮียออกมาจากฝั่งนี้จะเข้าทางนี้
เข้าที่นี่เข้าจากหาดใหญ่
อ่าอ๋อ
ใช่ใช่
ของเฮียออกมาไฟเขียว
ใช่เข้าใช่ไฟเขียวจะก็เลี้ยวได้ไหมไฟแดงที่ไหนเลี้ยวได้
อ่า ครับ อ๋อแล้วปาเจโร่มันขับตรงมา
อ๋อเลี้ยวจังเลยขับเลี้ยวจังเลย
อ๋อ
ไม่ไหว
เจ็บมากไหมเฮียเจ็บมากไหมไปโรงพยาบาลไหม
มี
เจ็บ
เอ่อ
เดี๋ยวตำรวจจัดการเองไปโรงพยาบาลก่อน
เออเดี๋ยว เออ
อันนี้
พาสปอร์ตอยู่ไหน
พาสปอร์ตอยู่ที่นี่
เออ
ว่าจะเอาแบ็กก่อน
อันนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยว
ว่ายังไงครับ
ไฟไม่มีไฟคาบเกี่ยวเขียวตลอดของผมมาเขียวตลอดแล้วคันนี้ไม่รู้ว่าเขาหลุดมาจากฝั่งเส้นพัทลุงเข้าเมืองนี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
อ๋อ
หลุดมาคันเดียวแล้วก็คนอื่นเขาก็ไหลกันอยู่เราก็ไหลตาม
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมอยู่เลนในอ่ะนะ
ครับ อ๋อเหมื
ก็ดูแล้วกันกล้องก็มีไม่เป็นไร
อนเขาตัดหน้าเราใช่ไหม
ใช่ใช่ ประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราไฟเขียว
อ๋อ อ๋อ
แล้วรถก็ไหลอยู่แล้ว
ครับ